ขึ้นมากิเลสมีอยู่ในตัวเราทุกคนอนุสัยกิเลสมานะทิฏฐิถือดีอวดรู้อวิชชาเนี่ยมันรักโลภโกรธหลงอ่ะมันติดมาในจิตเราทุกคนอยู่แล้วแล้วอวดรู้อวดดีไอ้มานะทิฏฐิถือดีเนี่ยไอ้อวิชชาเนี่ยไอ้ตัวสุดยอดเลยคือไอ้โง่ไอ้อวิชชาเนี่ย ไอ้จิตโง่เนี่ยเราก็เลยต้องมาทำให้จิตไอ้โง่โง่หายโง่เราก็เลยต้องใส่ปัญญาเข้าไปไง ทีนี้ไอ้โง่โง่เนี่ยเวลาไอ้หายโง่เนี่ยเวลาเขาสมมติว่าคุณมีแต่หัวกะทิทั้งนั้นเลยในตัวคุณอ่ะมีแต่ลูกน้องที่เป็นหัวกะทิคุณอยากได้อะไรอ่ะคุณอยากได้กระทรวงไหนนะเขาเป็นหัวกะทิของกระทรวงอ่ะเขาบูรณาการให้คุณได้หมดเลยเนี่ยสภาวะธรรมคุณจะไปได้แบบกระโดดโลดเต้นเลยต้องปฏิบัติทุกวันไง เพราะคุณมองไม่เห็นน่ะเอาเหตุและปัจจัยแม่งก็โอ้ประทานโทษ มองไม่เห็นว่าเหตุและปัจจัยอ่ะเพราะคุณไม่รู้ไงก็เลยบอกแล้วไง เพราะบอกเลยอย่างบอกว่ารถอย่างเงี้ยถ้าคุณเกิดมีคุณเป็นเชี่ยวชาญอ่ะเรียกว่าผู้ expert อ่ะ expert ผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถอ่ะคุณจะบอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้อ่ะรถฟอร์ดเนี่ยรถฟอร์ดทำไมถึงไม่ควรซื้อหรือรถนี้ไม่ควรซื้อเพราะอะไรรถนี้ควรซื้อเพราะอะไรทำไมควรซื้อซื้อเบนซ์จะดียังไงข้อดีข้อเสียยังไง นี่คือการที่คิดวิเคราะห์สังเคราะห์แยกแยะนี่คือโยนิโสแต่ในชีวิตไม่มีความรู้ว่าจะโยนิโสได้ไงพอบอกให้คิดวิเคราะห์สังเคราะห์แยกแยะคิดไม่ได้ คิดไม่ได้มันต้องใช้ ความรู้แล้วพูดคำง่ายๆเกิดปัญญาสายปัญญาบอกปัญญากับเรนูเท่านั้นแหละ สายปัญญานะสายฝึกปฏิบัติจิตให้เกิดปัญญาต้องลงมือทำทุกวันแล้วอยู่บนศีลด้วยนะอยู่บนศีลด้วยแล้วก็ไม่ญาณวิบัติและปัญญาวิบัตินะไอ้นี่คำที่ตัวเองพูดยังไม่เข้าใจเลยเอาไปใช้ยังไม่เข้าใจแล้วทีนี้มันก็เลยเกิดเนี่ยหลง ไอ้ที่หลงตัวเองหลงตัวเองหลงคนเดียวนะไม่เท่าไหร่นะพาพวกไปหลงนี่สิโอ้โห พาพวกไปหลงป่าด้วยนี่กรรมเลยกรรมใครกรรมมันเลย